สนับสนุนโดย Hilux Revo Prerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ เป็นไง ภาพได้ไหม
เบอร์หมดแล้วครับพี่
ภาพก็เบลอร์ คนก็เบลอร์หัวจะปวดกับทีมนี้ แต่ว่าที่ไม่ทำให้ผิดหวังต้องรถคู่ใจสายลุยคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo D โฟร์ บาย โฟร์ ถึงไหนถึงกันจริงๆครับ เพราะ Toyota Hilux Revo D โฟร์ บาย โฟร์ มาพร้อมขุมพลังของเครื่องยนต์ จี ดี Super Power สองจุดแปด ลิตร แรงสั่งได้ดังใจ บวกกับระบบช่วงล่าง Super Flex Suspension ที่ช่วยรองรับการสั่นสะเทือนได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้ห้องโดยสารนุ่มสบายอีกขั้น มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรีแบบ Active Active Traction Control ช่วยปรับกำลังเครื่องยนต์เพิ่มการยึดเกาะส่งถ่ายแรงขับไปยังล้อ แถมรอบเดินเบาลดลง ลุยเส้นทางออฟโรดได้ราบรื่น ไม่มีสะดุด ตอบโจทย์ครบฟังก์ชันขนาดนี้ นี่แหละ Toyota Hilux Revo D โฟร์ บาย โฟร์ รถคู่ใจสายลุยไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ
ตรงจุดนี้คือคลองนะครับแต่ว่าถูกทับถมด้วย ดินโคลนแล้วก็ทรายเต็มคลองไปหมดเลยนะฮะเนี่ย ตาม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  โอ้ อันนี้มอเตอร์ไซค์ที่มาฝากร้านค้าที่อยู่ตรงชายแดนโดนโคลนน่าจะประมาณเมตรกว่าห้านู่นอีกอะ หกเจ็ดนี่เต็มไปหมดเลยนี่
สัปดาห์นี้ผมและทีมงานลงพื้นที่ลุยน้ำท่วมเชียงราย แม้ว่าจะเริ่มคลี่คลาย แต่ก็ทิ้งร่องรอยความเสียหายไว้ดูต่างหน้า หนักหนาสาหัสจริงๆนะครับ อย่างที่บ้านถ้ำผาจมชุมชนริมลำน้ำสายนับร้อยหลังคาเรือน ได้รับผลกระทบตั้งแต่วันแรกๆเป็นพื้นที่สีแดง ความช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ที่นี่เป็นชุมชนแรกนะครับที่รับน้ำจากลำน้ำสายก่อนที่จะเข้าท่วมตัวเมืองแม่สายนะครับแน่นอนว่า น้ำลดแล้วแต่ว่าทิ้งร่องรอยสภาพความเสียหายอย่างที่เห็น โอ้คือมองไปทางไหนเนี่ย ไม่รู้เลยว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีเพราะว่ามันเต็มไปด้วย ซากดินซากโคลนทราย สูงแบบ ท่วมหัวเลยอ่ะ เห็นแล้วเหนื่อยแทน
บ้านเรือนเต็มไปด้วยทะเลโคลนดินทรายทับถม
คือท่วมนี่นะดูรอยดิ
อัดแน่นเต็มบ้านสูงถึงชั้นสองเลยนะครับ ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่วันถึงจะเอาออกหมด
พี่น้องแม่สายสู้ๆนะครับ บ้านหลังนี้ขุดมาสองวัน เพิ่งจะได้เห็นพื้นบ้านครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านอยากจะได้เครื่องมือหนักช่วยตักดินบนถนน เปิดเส้นทางให้รถบรรทุกเข้ามาลำเลียงดินโคลนไปทิ้ง อีกงานเร่งด่วนที่ต้องแข่งกับเวลานะครับก็คืองานกู้ระบบประปาของอำเภอแม่สาย
ซ่อมประปาไอ้ ใกล้ยังใกล้ยัง จะได้เล่นที่เดียว
ที่ตอนนี้ถูกดินโคลนปิดทับหลายเมตรด้วยกันไม่สามารถผลิตน้ำประปาได้
ดินโคลนที่มัน
คาดว่าต้องใช้เวลาอีกหลายวันทีเดียว
กีตงกีตาร์ ตู้ยงตู้เย็น ไปหมดเลยครับ
หลายคนบอกว่าอุทกภัยคราวนี้หนักหนาที่สุดในชีวิต หนักจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
หายกี่ล้านเนี่ยแม่เนี่ย ร้องไห้กี่รอบแล้วแม่
โอ้มันไม่มีน้ำตาแล้วลูก
จ้ะ
ไม่มีน้ำตาจะไหลแล้ว
เออหมดเลย
ค่ะ
หมายถึงว่าของที่ที่เราสะสมมาทั้งชีวิต
ใช่
ไปหมดเลยนะแม่เนาะ
เสื้อผ้ายังไม่ได้เลยค่ะ
เออ สู้ๆแม่เอ้ย
อย่าว่าอยากเข้าของเลย
ครับ โอ้ คืออยากให้คุณผู้ชมเห็น สภาพอันนี้คือรีสอร์ท
ค่ะ
รีสอร์ทเก่าแก่รีสอร์ทแห่งแรกของแม่สาย
ใช่ของไม่ใส่
ไปหมดแล้ว
ค่ะ
ให้กำลังใจนะแม่เอ้ย
ส่งกำลังใจให้พี่น้องเชียงรายสู้ๆนะครับ ประกิตปั้นจากถ่ายภาพเจษฎาโอ้โฮ สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ